เตือนสติปัญญาผู้ปฏิบัติธรรม ขอเตือนผู้ไปศึกษาธรรมะกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ อาจารย์บางท่านบอกว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นกิเลส ขันธ์ทั้งห้าจะเป็นกิเลส ได้อย่างไร ขันธ์ทั้งห้า ไม่ใช่กิเลส เพราะขันธ์ทั้งห้าเป็นสัจธรรมล้วนๆเป็นของจริงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เปลี่ยนแปลง ไปตามธรรมชาติ และดับลงไปตามธรรมชาติ ขันธ์ทั้งห้าเช่นรูปขันธ์ มันประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ธาตุเหล่านี้จะมีกิเลสได้ยังไง ถามดินถามน้ำถามลมถามไฟดูสิ มันอยากได้อะไรไหม มันไม่มีความอยาก ไม่มีตัณหาใดๆ มันจะเป็นกิเลสตัณหาได้ยังไง มันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองด้วยซ้ำ มันเป็นอนัตตา คือเป็นสิ่งที่มีอยู่ แต่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง และก็อีกอย่างหนึ่งบอกว่า จิตคือธาตุรู้ที่บริสุทธิ์รู้เฉยๆถ้าจิตเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสไม่มีอวิชชา จิตจะหลงมาเกิดในวัฏสงสารได้อย่างไร จิตที่มีอวิชชาจึงได้หลงมาเกิดในวัฏสงสาร เพราะจิตเป็นธาตุรู้ที่มีเจตสิกผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน แยกออกจากกันไม่ได้ เจตสิกก็คือกิเลสละเอียดนั่นเอง พวกนิวรณ์ห้า ตอนที่จิตว่าง ก็พวกนิวรณ์ห้ามันหลบไป เหมือนกับน้ำที่ใสสะอาด ไม่มีฝุ่นละอองตกตะกอนอยู่ด้านล่าง ก็มีฝุ่นละอองตกตะกอนอยู่ด้านล่างเมื่อกระทบกับสิ่งใดเกิดอารมณ์ขึ้นน้ำก็จะขุ่นขึ้นมา หรือจิตก็จะเกิดอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นซึ่งเรียกว่าเจตสิก อวิชชาที่หลงเจตสิกก็จะยึดมั่นถือมั่นว่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเราทุกข์ทำไมเราสุข เกิดกิเลสตัณหาเกิดความอยากขึ้นมายึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานสร้างภพขึ้น ขันธ์ห้า จะบังคับให้มันเป็นไปได้ดั่งใจตนเองไม่ได้นะ แต่มันเป็นอนิจจังมันบังคับได้ยาก จิตมาบังคับมันไม่ได้ดั่งใจตนเองจิตก็เลยเป็นทุกข์ มีครูบาอาจารย์สอนกันผิดๆมาตั้งนานแล้ว ให้ระมัดระวังนะผู้ที่จะเข้าไปศึกษากับครูบาอาจารย์เหล่านั้น จิตไม่ใช่นิพพานนะ นิพพานไม่ใช่จิต ทิ้งจิตได้ถึงจะเป็นนิพพาน แยกจิตออกมาจากขันธ์ห้า ทำจิตให้ว่างว่าอย่างนั้น ว่างทีละเล็กทีละน้อยนานเข้าก็ว่าง ได้ตลอด จิตก็บริสุทธิ์ มันเป็นไปไม่ได้นะ จิตจะบริสุทธิ์ไม่ได้ เพียงแต่เจตสิกสงบลงไปเท่านั้น มันเพียงเป็นหินทับหญ้าเฉยๆ เหมือนก้อนอิฐที่ถูกรอยขีดข่วนอยู่ เราจะลบรอยขีดข่วนนั้นออกจากก้อนอิฐไม่ได้ จำเป็นเราจะต้องทิ้งไปทั้งก้อนอิฐเลย รอยขีดข่วนนั้นถึงจะหายไป เช่นเดียวกับจิตที่มีเจตสิกผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งเป็นกิเลสละเอียด เราจะทิ้งเจตสิกไม่ได้นะ เราจะต้องทิ้งไปทั้งจิตเลย กิเลสละเอียดที่ฝังอยู่ในจิตถึงจะหายไปหมดได้ ก็จะเหลือแต่ความว่างเปล่า โดยที่ผู้ปฏิบัติธรรมรู้อยู่ด้วยญาณวิปัสสนา นั่นแหละถึงจะเป็นนิพพานโดยแท้ ครูบาอาจารย์ท่านใด ที่ไม่สอนถึงการทิ้งจิตเลย จะไปไม่สุดทางนะ อย่างมากก็แค่นิพพานพรหม ซึ่งมีรสชาติ เช่นเดียวกับนิพพานแท้ แต่ก็เสื่อมได้ กลับมาบนเวียนเกิดในวัฏสงสารอีกเช่นเคย จะเข้าถึงนิพพานได้นั้น กิเลสแม้แต่ธุลีเดียว ก็ไม่มีนะ ทิ้งไปหมดจนไม่เหลืออะไรเลย ว่างเปล่าไปหมด เพียงรู้รู้อยู่ของผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น ขออวยพร ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนลโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลัง ภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้